สุขาสังคสะสามัคคี ความสามัคคีเป็นบ่อเกิดแห่งความสุข ร่วมฝ่าทุกข์ก้าวไปให้ถึงฝัน ศิษย์เก่าชดวรวมใจมั่น เพื่อความฝันรุ่งโรจน์ของเชียงดาว ชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนเชียงดาววิทยาคม ขอเชิญศิษย์เก่าทุกท่านร่วมงานปิ๊กบ้านเฮาจาวเขียวครามครั้งที่ 6 ในวันที่ 14 เมษายน ณ โรงเรียนเชียงดาววิทยาคม งานเริ่มตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาหรือ 3 โมงเมื่อแลงเป็นต้นไป โดยมีกำหนดการดังนี้ เวลา 15 นาฬิกาประกอบพิธีเปิดป้ายชมรมศิษย์เก่า 15 นาฬิกา 30 นาทีตั้งขบวนเครื่องสักการะบริเวณหน้าโรงเรียน แล้วแห่เข้าสู่บริเวณงาน โดยมีกลุ่มเยาวชนสืบฮี่สานฮอยเมืองงาย กลุ่มสภาเด็กและเยาวชนองค์การบริหารส่วนตำบลเชียงดาว และคณะนาฏศิลป์ศิษย์ปัจจุบัน ร่วมทำการแสดงต้อนรับ 16 นาฬิกา 30 นาทีร่วมพิธีรดน้ำดำหัวครูอาวุโส 18 นาฬิกาเป็นต้นไป ร่วมงานสังสรรค์ระหว่างคณะครูและศิษย์เก่าทุกท่าน ภายในงานมีการจำหน่ายเสื้อที่ระลึกจำนวน 250 ตัว พร้อมทั้งจำหน่ายและประมูลภาพวาดของศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบัน เพื่อสมทบทุนการดำเนินกิจกรรมของชมรม และขอเชิญศิษย์เก่าทุกท่านร่วมจัดตั้งต้นผ้าป่า เพื่อสมทบทุนการก่อสร้างเฮือนเสาหลวงควงศิษย์เก่า ที่อยู่ในระหว่างการดำเนินการก่อสร้าง อย่าลืมศิษย์เก่าเลือดเขียวครามทุกคน วันที่ 14 เมษายน เวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไป ปะกันตี้โรงเรียนเชียงดาววิทยาคม เพื่อร่วมงานปิ๊กบ้านเฮาจาวเขียวครามครั้งที่ 6 ร่วมกัน